ค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็อยู่กับช่อง Fay Smily นั่นเองค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะเฟย์ก็จะมาสอนทำสติกเกอร์นะคะ พร้อมกับรีวิวโต๊ะเครื่องเขียนของเฟย์นั่นเองนะคะ ซึ่งเฟย์ก็เพิ่งรีวิวไปเองนะคะ แต่ว่าโต๊ะเครื่องเขียนนะคะ คือเฟย์ อัปเดตใหม่นั่นเองค่ะทุกคนเห็นไหมนี่ตรงนี้นะคะ คือเฟย์อัปเดตใหม่นะคะ แต่ก่อนที่จะไปดูเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้เฟย์ด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะว่าโต๊ะเครื่องเขียนเฟย์นะคะรกอีกแค่ไหนนะคะ ค่ะอันนี้นะคะก็จะเป็นสภาพโต๊ะเครื่องเขียนของเฟย์นั่นเองค่ะนี่ก็จะเป็นคอมนั่นเองค่ะ ก็ตรงนี้นะคะก็จะเหมือนเดิมเลยนะคะ ก็จะมีแบบพวกสมุดหรือว่าพวก โน้ตที่คั่นหนังสืออะไรอยู่ข้างในหมดเลยนะคะ แต่ว่าด้านหน้านี้นะคะเฟย์ได้ทำการอัปเดตใหม่ค่ะทุกคน ก็คือเมื่อวันพฤหัสที่แล้วนะคะ คือเฟย์เพิ่งไปซื้อเจ้าตัวนี้มาค่ะ จะเป็นที่ใส่ดินสออเนกประสงค์นะคะ แล้วก็จะมีขยะตรงนี้เพิ่มด้วยนะคะ ไว้ทิ้งขยะเล็กๆ น้อยๆนะคะ แล้วก็กบหลอดดินสอก็จะย้ายมาอยู่ตรงนี้จากตรงนี้นะคะ ก็คือจะย้ายมาอยู่ตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีแบบที่จดการบ้านเหมือนเดิมนะคะ ไม่เคยเปลี่ยนเลย อ่ะ งั้นเดี๋ยวเรามารีวิวตรงนี้ก่อนเลยค่ะ ซึ่งเริ่มจากชั้นบนสุดเลยนะคะ ชั้นบนสุดเนี่ยก็จะเป็นไม้บรรทัดนะคะ ซึ่งเมื่อวันพฤหัสนะคะ ที่โรงเรียนเฟย์ได้มีการ จัดกิจกรรมวันเด็กนะคะ เฟย์ก็เลยเล่นกิจกรรมจนเฟย์ได้ของรางวัลเป็นไม้บรรทัดอันนี้นะคะ ซึ่งก็สวยมากๆเลยนะคะ จริงๆมันมีครึ่งวงกลมไม้ฉากอีกนะคะ ก็ มีเยอะเลยเนาะอยู่ในนี้นะคะ ในนี้ก็จะรวมพวกดินสอปากกาสีหรือว่าปากกาเมจิกอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็มีที่คั่นหนังสือตรงนี้ด้วยนะคะ นี่ก็จะเห็นว่ามีเยอะมากๆเลยนะคะ ส่วนชั้นที่2นะคะ จะเป็นพวกโน้ตนั่นเองค่ะ นี่ก็จะเป็นโน้ตนะคะ ที่เฟย์ใช้มาติดตรงนี้นะคะ จะเป็นโน้ตของอันนี้เลยนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นของรางวัลจากกิจกรรมวันเด็กเหมือนกันค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นโน้ตนะคะ ซึ่งนานแล้วแหละนะ แต่เฟย์เพิ่งเจอเองนะคะ ก็เลยเก็บไว้ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวมันหายอีก แล้วก็จะมีเป็นกระดาษนะคะ ซึ่งจะเป็นไอศครีมแบบนี้เลย นี่น่ารักไหมคะทุกคน บางคนน่าจะชอบนะ ซึ่งเฟย์ก็จะเอามาทำสติกเกอร์ในวันนี้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าเฟย์จะตัดตัวไอศครีมเนี่ยมาทำนะคะ จะได้ไม่ต้องวาดเอง เพราะเฟย์วาดไม่สวยนะคะ แต่บางอันจะวาดก็ได้นะคะ ก็ชั้นนี้ก็มีแค่นี้แหละค่ะ เดี๋ยวเราไปดูชั้นสุดท้ายกันเลยค่ะ ชั้นสุดท้ายนะคะก็จะมี กาวค่ะ ซึ่งกาวนะคะก็จะขาดไม่ได้เลยนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นกรรไกรนะคะ จะเป็นกรรไกรพกพาที่เฟย์เพิ่งรีวิวไปนะคะ แล้วก็จะเป็นแม็กด้วยนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นกระดาษสติกเกอร์นั่นเองค่ะ ซึ่งมันเอาไว้แปะสติกเกอร์ตรงนี้นะคะ เราจะได้ใช้สติกเกอร์นะคะ ก็เลยแบบเอาเก็บไว้ตรงนี้นะคะ ก็จะได้ไม่หายเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเทปกาวสองหน้านะคะ ถามว่าทำไมไม่เก็บในนี้ใช่ไหม คือเทปกาวสองหน้านะคะ มันใหญ่เกินไปนะคะ มันก็เลยใส่ไม่ได้นะ จริงๆอ่ะ มันก็ขนาดพอดีกันเลยนะคะ แต่ว่าเฟย์คิดว่าเหมือนอันเนี้ยมันใหญ่กว่านะคะ คือเฟย์เพิ่งซื้อมาเองนะคะ ก็เลยยังไม่ได้ใช้เลยนะคะ ก็จะเป็นเอาไว้ตรงนี้แทนแล้วกันนะคะ แล้วส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นที่ทิ้งขยะค่ะ จะเป็นรูปแก้วนะคะ คืออันเนี้ยเฟย์ทำตั้งนานแล้วนะ แต่ว่าเฟย์เพิ่งเอาขึ้นมาแล้วก็เพิ่งเจอมันด้วยนะคะ นี่เดี๋ยวเฟย์จะทิ้งให้ดูนะคะ นี่สมมุตินะคะนี้เฟย์จะทิ้งอันนี้นะคะ แล้วก็สามารถทิ้งได้เลยค่ะ นี่ก็คือถ้าเกิดว่าเต็มแล้วนะคะ ก็เอาไปทิ้งในถังขยะเนาะ อันนี้แบบใกล้เต็มแล้วเดี๋ยวเฟย์เอาไปทิ้งในเองนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากได้นะคะ ก็ลอง หาช่อง Hello Original ดูนะคะ ก็จะได้เจอนะคะ ก็สามารถค้นหาได้นะ วิธีทำง่ายมากๆเลยค่ะ แล้วก็คอมเฟย์นะคะ ก็จะเหมือนเดิมเลยค่ะ นี้เฟย์ก็เปิด Google ไว้นะคะ เพื่อที่จะได้ ค้นหาแบบไอเดียการวาดรูปอะไรอย่างนี้นะคะ ทุกคนงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มทำสติกเกอร์กันเลยนะคะ ซึ่งเฟย์จะต้องเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะคะ นั่นก็คือเทปกาวสองหน้านะคะ ก็คือต้องใช้นะคะ เฟย์ก็เลยซื้อมานะคะ แล้วก็จะเป็นกระดาษอันนี้นะคะ ที่เฟย์จะใช้เอาไว้แบบตัดนะคะ แล้วก็เอามาติดตรงนี้เนาะ แล้วก็กรรไกรด้วยนะคะ กรรไกรขาดไม่ได้เลยนะคะ เอามาตัดอันนี้ด้วยเนาะที่เฟย์เพิ่งพูดไปนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นเทปใสนะคะ แต่ว่าเฟย์ไม่มีเทปใสนะคะ ก็เลยไม่ต้องเคลือบก็ได้เนาะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์เอาไว้แปะนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปทำกันเลยค่ะทุกคน ตื่นเต้น
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing Fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean. Let me float.
นี่นะคะทุกคนเฟย์ก็ได้ทำสติกเกอร์เสร็จแล้วนะคะ อาจจะยังไม่เต็มแผ่นนะคะ เพราะว่าคือเฟย์แบบคือมันทำนานมากๆเลยนะคะ มันต้องตัดนู่นตัดนี่เนาะ ไว้วันหลังถ้าใครอยากทำนะคะ เดี๋ยวเฟย์จะมาสอนทำนะ ถ้าใครอยากให้เฟย์สอนทำอย่าลืมกดไลค์กันเยอะๆนะคะ ถ้าเกิดว่ายอดวิวถึง 10 นะคะ เดี๋ยวเฟย์จะมาสอนทำแน่นอนนะคะ นี่เดี๋ยวเฟย์จะรีวิวติดให้ดูนั่นเองนะคะ เฟย์จะเอาเป็นติดกับเหล่าดินสอนี่แล้วกันนะคะ ซึ่งเฟย์ก็จะเอาเป็นไอติมแล้วกันนะคะ เป็นอันนี้เลยเนาะ ก็ดึงออกมาอย่างนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็เอามาติดตรงนี้นะคะ นี่ทุกคนเห็นไหมก็จะติดแล้วนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ก็ลองไปลองทำกันได้นะคะ ก็เดี๋ยวเฟย์จะมาสอนทำแล้วกันนะคะ คลิปหน้าเนาะ นี้เป็นยังไงบ้างคะ ทุกคนชอบกันหรือเปล่านะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้เฟย์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เฟย์ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ